I don't believe in love. Hey, hey. If I want something, I got it. Hey, hey. Oh, baby, I don't need love me. Hey, hey. Cause I love, I cannot buy it.
สิงคโปร์ทึ่ง อิคซานยิงต่อเนื่อง ลือสนั่นเหงียนกวงไฮ ต่อสัญญาฮานอย สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสองเรื่องราวมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามากันที่เรื่องราวที่หนึ่งเลยครับ หลังจากที่อิคซานฟานดี้นะครับระเบิดฟอร์มเก่งของเขาโดยการทำประตูอย่างถล่มทลายนะครับในไทยลีก เราไปฟังคอมเมนต์แฟนบอลสิงคโปร์ครับว่าเขามีความรู้สึกกันอย่างไร อย่างชาวสิงคโปร์ท่านนี้นะครับได้กล่าวไว้ว่า ฉันประทับใจในตัวเขามาก เมนต่อไปครับ เขาคืออาเซียน wonderkid แล้วก็เช่นเดียวชาวสิงคโปร์ท่านนี้นะครับได้กล่าวไว้ว่า ช่างเป็นนักล่าอะไรเช่นนี้ เขาจะโดดเด่นในไทยลีก ต่อไปครับ เขากำลังเดินตามรอยเท้าพ่อของเขา แต่ในเม้นต่อไปนะครับ คนนี้มากล่าวไว้ว่า ผมว่าประเมินเขาเกินจริงไปหน่อยนะ มันไม่น่าแปลกใจเลย ที่สโมสรของนอร์เวย์ปล่อยเขา คลิปของเขาส่วนใหญ่เป็นทีมชาติสิงคโปร์และกับทีมที่ไม่แข็งแกร่งในเอเชีย บอลระดับสูงก็ไม่มีโอกาสได้ครองบอลนานเช่นนี้ เมนต่อไปครับ นี่คือนักเตะที่เราต้องการในทีมชาติ ไม่ใช่ลูกครึ่งคอเคเซียที่ไม่ต้องการรับใช้ชาติแล้ว และจากเมนนี้นะครับ ก็มีคนมาตอบใต้เมนนี้ว่า ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราขัดขวางการพัฒนาของเขา เขาสามารถเป็นผู้เล่นที่ดีกว่านี้ได้มาก ถ้าเขาได้รับโอกาสและแตกต่างจากเด็กผู้ชายคนอื่นๆ เขาสามารถเป็นตำนานในฐานะตำนานสิงคโปร์ได้เหมือนพ่อของเขา แล้วก็มีคนมาตอบอีกนะครับ เวลาที่ดีที่สุดจะได้รับความสนใจจากสโมสรยุโรปคือ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ปี และคุณต้องรับใช้ชาติเมื่ออายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี ไม่มีใครอยากลงทุนกับผู้เล่นที่มีอายุ ยี่สิบห้า บวก เว้นแต่พวกเขาจะเก่งมาก เม้นต่อไปเลยครับ อนาคตทีมชาติสิงคโปร์จะสดใสมาก ต่อไปครับ เขาเป็นอัญมณีที่แท้จริงของ บี จี อะไรจะดีขนาดนั้น ต่อไปครับ โดยชาวสิงคโปร์ท่านนี้นะครับ ได้มากล่าวไว้ว่า เขาคือสลาตันแห่งอาเซียน และในเม้นต่อไปนะครับ มีชาวอินเดียนะครับ มาแจมว่า หวังว่าสักวัน ผู้เล่นอินเดียจะไปไทยลีก และทำผลงานได้ดี ต่อไปเลยครับ ฟานดี้เป็นตัวเป้า ดิเอโก้ต้องออกแรงมากขึ้น ฉีกออกไปดึงคู่แข่ง และหาทางเปิดให้ฟานดี้และธีรศิลป์ เม้นต่อไปเลยครับ ขอแสดงความยินดีกับฟานดี้อามัด ลูกชายนักกีฬาของเขากำลังฟื้นฟูฟุตบอลสิงคโปร์ เมนต่อไปเลยครับ โดยชาวสิงคโปร์ท่านนี้นะครับ ได้มากล่าวไว้ว่า ไทยลีกง่ายมากสำหรับเขาฟานดี้ เมนต่อไปเลยครับ เขาทำคะแนนเกือบทุกสัปดาห์ เยี่ยมมากที่ได้เห็นเด็กๆของเราทำได้ดีในลีกต่างประเทศ และในเมนต่อไปนะครับ มีชาวสิงคโปร์มาคอมเมนต์อีกว่า เขาน่าจะเล่นในลีกยุโรปอีกครั้ง ความภาคภูมิใจของสิงคโปร์ แล้วก็มีคนมาตอบใต้เมนนี้ว่า เขาใจร้อนที่จะไปยุโรปและเล่นที่นั่น ซึ่งเขาทำผลงานได้ไม่ดี ควรวางแผนการเล่นของเขาให้ดี โดยการไปไทยลีก แล้วจึงไปเจลีกหรือว่าเคลีก และไปในลีกยุโรปในที่สุด แล้วก็มีคนมาตอบอีกนะครับ โทษเด็กคนนี้ไม่ได้ ใครๆก็ตื่นเต้นเมื่อได้เล่นในยุโรป และด้วยประสบการณ์ที่เขาได้รับจากที่นั่น เขาก็กลายเป็นตัวตนของเขาในวันนี้ และผมจะบอกว่ามันเป็นชัยชนะสำหรับเขา เมนต่อไปเลยครับ พี่ชายของเขาได้รับข้อเสนอจากยุโรปด้วย แต่ตัดสินใจร่วมทีม บี จี ปทุม เขาบอกอยากให้อาชีพตัวเองเป็นเหมือนขั้นบันไดก่อนไปยุโรป และอิคซานนั้นยังเป็นกองหน้าที่ทำประตูได้ด้วยความสนุก ทั้งในทีมชาติและในสโมสร เมนต่อไปเลยครับ ผู้ชายคนนี้เป็นปีศาจ ต่อไปเลยครับ ไทยลีกง่ายมากสำหรับเขา ส่งเขาไปยุโรปซะ แล้วก็เช่นเดียวชาวสิงคโปร์อีกคนนะครับ ได้มาเม้นอีกว่า อิคซาน ฟานดี้ควรไปยุโรป ต่อไปชาวสิงคโปร์ท่านนี้นะครับ ได้กล่าวไว้ว่า เหมือนดูแชมเปี้ยนลีกเลย สนามสวย หญ้าสวย Amazing Thailand เมนต่อไปครับ หวังว่าแมวมองในยุโรปจะจับตาดู เขามีร่างกายที่จะเล่นในยุโรปได้ ต่อไปเลยครับ ผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นกองหน้าที่เก่งที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันตรายมาก และเป็นแนวหน้าในอาเซียน ต่อไปเลยครับ ลีกฟุตบอลที่ดีที่สุดในอาเซียน ไทยแลนด์ เมนต่อไปครับ หยุดเขาไม่ได้จริงๆเลยนะ อิคซาน และในเมนต่อไปนะครับ คนนี้ได้มาคอมเมนต์ว่า จะไม่โกหก เอาตรงๆนะ อิคซานเป็นสัตว์ประหลาด กองหน้าเต็มตัวแล้ว ต่อไปครับ ฉันคิดว่าเขาควรไปสโมสรที่ดีกว่านี้นะ แล้วก็มีคนมาตอบใต้เมนนี้ว่า เจลีกหรือเคลีก เขามองทีมชาติเป็นหลัก แม้ว่าผลงานของสโมสรจะดี แต่ทีมชาติก็ยังอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เขาไม่แคร์ เมืองไทยยังลำบาก ควรแนะนำแฟนบอลสิงคโปร์ อย่าหวังสูง หนทางยังอีกยาวไกลเพื่อนรัก เม้นต่อไปเลยครับ การทำงานเป็นทีมที่ดี และเป้าหมายที่ดี อิคซาน หวังว่าจะได้เห็นเขาในเจลีก เม้นต่อไปครับ โดยท่านนี้นะครับได้มากล่าวไว้ว่า ตอนนี้เจลีกกำลังดูฟอร์มเขาอยู่ ต่อไปครับ เขายิงเกือบทุกนัดในประเทศไทย มองไปข้างหน้าใน เอ เอฟ ซี Champions League ครับก็มากันที่ข่าวที่สองเลยครับ ก็ทางสื่อเวียดนามนะครับ ได้ตีข่าวไว้ว่ากวงไฮจะสวมเสื้อฮานอยคลับต่อไปหรือไม่ โดยนะครับในเนื้อหาของข่าวนี้นะครับ ได้กล่าวไว้ว่า คณะผู้แทนของสโมสรฮานอยปัจจุบัน ได้บินไปยังนครโฮจิมินห์เพื่อดำเนินการเจรจากับตัวแทนของกวงไห่และมิสเตอร์เหงียนดักวาน โดยผลการเจรจาระหว่างทั้งสองฝ่าย ได้รับการกล่าวขานว่าเป็นไปในทางที่ดี และมีแนวโน้มว่ากวงไห่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่เพื่อสานต่อสโมสรฮานอยต่อไป ก็เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮากันพอสมควรนะครับสำหรับแฟนบอลเวียดนามนะครับ และมาฟังคอมเมนต์กันบางส่วนนะครับว่าชาวเวียดนามมีความรู้สึกกันอย่างไร อย่างท่านนี้นะครับได้กล่าวไว้ว่า ถ้าคุณอยู่ที่เวียดนาม คุณปาร์คจะลากไปเตะในซีเกมฮ่าฮ่า ต่อไปครับ กวงไฮอยู่ในฮานอย เหตุใดผู้นำฮั่นจึงบังคับให้เขาไปนครโฮจิมินห์กัน เมนต่อไปครับ กวงไฮ ที่ฮานอยคลับช่างอัศจรรย์ แล้วก็ชาวเวียดนามอีกคนนะครับได้มาแสดงความรู้สึกว่า เหมือนที่คาดเดาไว้ไม่มีผิด ว่าเขาจะไม่ไปไหน ต่อไปครับ เขาก็แค่หยุดความพยายามที่จะไปต่างแดน เอาเป็นว่านะครับก็ติดตามมันต่อไปนะครับสำหรับข่าวเหล่านี้ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ